โอเคมาข้อ 9 เนาะพี่นัดเป็นคนเฉลยนะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค ซึ่งข้อนี้เนี่ย มันก็อาจจะต้องเอาตัวเลขมาแทนเนาะ ซึ่งมันอาจจะปวดหัวนิดนึง อะไรอย่างนี้ แต่ก็อะลองทำดูก็ได้ แล้วก็แค่ต้องหาตัวเลขที่แบบว่าพยายามขัดกับที่ คือเขาถามว่าข้อใดเป็นจริงเนาะ เราก็ต้องพยายามหาตัวเลขมาแย้งอะโอเค ก็พี่จะเริ่มจากข้อ 4 ก่อนแล้วกัน สมมุติว่าพี่ให้ x เนี่ย ให้ x อะนะ มันเท่ากับ 5 y เท่ากับ 2 แล้ว z เท่ากับ 2 แล้วกรณีแรกเนี่ย พี่ให้ m อะ มันเท่ากับ 1 โอเค แล้วก็จะได้เป็น 5 ส่วน 2 มากกว่า 2 ซึ่งมันถูกไหม แต่ว่าถ้า m อะ มันเท่ากับลบ1อะ คือหนูต้องอ่านโจทย์ก่อนนะ คือ m เขาบอกว่าเป็นจำนวนจริงที่ไม่ใช่0นะ คือมันเป็นจำนวนจริงที่ไม่ใช่0คือมันจะติดลบก็ได้หรือเป็นบวกก็ได้แต่ห้ามเป็น0เพราะฉะนั้นถ้า m เป็นลบ1เนี่ย มันก็จะได้เป็นลบ5ส่วน2มากกว่าลบ2ซึ่งมันไม่จริงไง มันแย้ง เพราะฉะนั้นข้อ 4 เนี่ยก็ไม่ใช่ ทีนี้หยุดเทปแล้วจดได้นะ พี่ขอลบก่อน ก็อยากลบอ่ะ ข้อ 4 ไม่ใช่ พอมาดูที่ข้อ 3 เหมือนกันเลย พี่ให้ x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 2 z เท่ากับ 2 แยกกรณีเหมือนกันเลย โดยที่พี่ให้กรณีแรกเนี่ย m อะเท่ากับ 1 คือไม่ติดลบ มันก็จะได้เป็น2ส่วน5น้อยกว่า 2ก็ถูก แต่ทีเนี้ยพอพี่แทน m เป็นลบให้ง่ายๆเลยให้มันเป็นลบ1อ่ะ มันก็จะได้เป็นลบ2ส่วน5น้อยกว่าลบ2ซึ่งมันผิดถูกไหมลบ 0.4 อ่ะมันจะไปน้อยกว่าลบ2ได้ไง มันต้องมากกว่า งั้นข้อเนี้ยมันผิด โอเคเปล่า โอเค หยุดเทปจดได้ ข้อนี้ก็ผิด ต่อไปข้อ 2 พี่อะตอนแรกอะพี่ให้ x เป็น 5 เหมือนกันเลย x เป็น 5 y เป็น 2 z เป็น 2 โอเค ถ้าพี่ให้เป็นเงี้ยถูก แต่ว่าถ้าสมมุติล่ะ พี่สมมุติว่าให้ x อะ x เป็นลบ5 y เป็นลบ2 z เป็น2ซึ่งโอเคตัวเลขที่พี่แบบระบุมาเนี่ย คือมันก็ไม่ได้ขัดแย้งนะ อ่ะ ไม่เชื่อดู x เป็นลบ5ถูกไหมโอเค x เป็นลบ5ก็จะเป็น x เป็นลบ5ก็เป็นลบ5 y ก็เป็นลบ2มากกว่า2นี่ไง ลบตัดลบก็เป็นบวก เออ ซึ่งมันก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับโจทย์ สิ่งที่พี่กำหนดมาไม่ได้ขัดแย้งอะไรกับโจทย์ เออ มันก็กำหนดได้ แต่ถามหน่อยว่าช้อยสองเนี่ย ถ้าพี่กำหนดให้เป็นเนี่ย มันขัดแย้งไหม ขัดแย้ง เพราะลบ5มันจะไปมากกว่าลบ4ได้ยังไง โอเค เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยก็ผิด มันเหลือช้อยเดียวแล้ว ก็ตอบข้อ1อ่ะ ข้อ1พี่ก็จะมาทำให้ดูเหมือนเดิมเลย <laughs> พี่ให้ y เป็น2 x เป็น5น้อยกว่า z เป็น2ถูกไหม1ส่วน2โอเค ซึ่ง 2 กับ 5 เนี่ย 2 หารด้วย 5 เนี่ย มันได้ 0.4 1ส่วน2 มันได้ 0.5 ซึ่งมันก็โอเคตรง ก็ได้เอาตัวเลขอื่นก็ได้ พี่ให้ x เป็น 9 แล้ว y เป็น 4 น้อยกว่า แล้วพี่ให้ z เป็น 2 เหมือนเดิม 4 หาร 9 เนี่ย มันก็จะได้ประมาณ 0.4 กว่าๆแต่1ส่วน2เนี่ย มันคือ 0.5 ไง 0.4 กว่าๆไงก็น้อยกว่า 0.5 มันก็ได้ อ่ะ พี่เอาตัวเลขนี้ไปแทนดูก็ได้ ให้ x เป็นลบ5 y เป็นลบ2น้อยกว่า1ส่วน2คือ z เป็น2เนาะ เออ คือมันก็ได้อะมันก็ถูกอยู่ดีอะโอเคป่ะ คือข้อ1มันไม่มีอะไรมาแย้งเลยอะเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ1โอเค